คติธรรมบทที่ สี่สิบห้า หนึ่ง สมบูรณ์เลิศคล้ายบกพร่อง คือคำอธิบายถึงระเบียบของจักรวาล เพราะมีความบกพร่อง สรรพสิ่งจึงสามารถประกอบร่วมกันเป็นทั้งจักรวาลที่สมดุลได้ และเพราะสรรพสิ่งต่างมีข้อบกพร่องของตน จักรวาลจึงสามารถให้กำเนิดได้โดยไม่หยุดยั้ง ดังนั้นบนโลกนี้ไม่มีใครที่ไร้ข้อบกพร่อง ความสมบูรณ์แบบเกินไปก็เป็นความบกพร่องอย่างหนึ่ง สอง คนเราต้องเรียนรู้การซ่อน เรียนรู้ที่จะหลงเหลือความโง่เขลาไว้ให้ตนเองบ้าง เช่นนี้จึงจะมีพื้นที่ให้ตนได้เจริญเติบโต และให้ผู้อื่นได้ปลดปล่อยความปิติยินดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำรงอยู่ล้วนแต่ชอบธรรมทั้งนั้น บรรดาปัญหาที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา บางครั้งมีความขาดแคลนบ้างจึงรักษาส่วนทั้งหมดไว้ได้ เหลือข้อบกพร่องไว้บ้าง กลับจะเป็นยาขนานเอกในการควบคุมอารมณ์ของชีวิต สาม การพูดจาและการทำงานต้องมีพื้นที่เหลือไว้ เมื่อมีพื้นที่เหลือจึงเติมเต็มส่วนที่ขาดได้ บรรจุของได้ และยังเพิ่มระยะเวลาได้อีกด้วย หากวาจาที่พูดออกไปยังสามารถดึงกลับมาได้ นี่เรียกว่าซื่อๆ และเรียกว่าพูดเป็น หากทำตัวโดดเด่นเกินไป มักถูกโจมตีได้อย่างคาดไม่ถึง แต่หากเจียมเนื้อเจียมตัว จึงจะสอดคล้องกับทัศนะ สงบนิ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้าของท่านเหลาจือ ดังนั้นในการปฏิบัติตนไม่เพียงแต่จะต้องแสดงออกถึงความกระตือรือร้นและความมุมานะ ยังต้องแสดงความอ่อนโยนและสงบนิ่งด้วย สี่ ผู้ที่มีอารมณ์โกรธเป็นประจำ ร่างกายมักไม่ค่อยสบาย เพราะเขาปล่อยให้คำพูดเพียงประโยคเดียวของคนอื่น มาดึงจิตใจของตนไป การผูกจิตใจของตนไว้กับคำพูดและการกระทำของผู้อื่น คือเรื่องที่โง่เขลามาก ห้า ความว่างเปล่าคือสภาวะสูงสุดของชีวิตคนเรา มีแต่แก้วเปล่าที่บรรจุน้ำได้ บ้านที่ว่างเปล่าจึงให้คนอาศัยได้ ความว่างเปล่าคือมาตรวัดและจิตใจ และยังเป็นเหตุปัจจัยแรกเริ่มของมี สนองเงื่อนไขเบื้องต้นและความเป็นไปได้ให้มีอย่างไร้ขีดจำกัด หก ชีวิตคนเราต้องทำเพียงเรื่องเดียว คือการหวนคืนสู่จิตดั้งเดิมของตน สร้างความสำเร็จและปลดปล่อยชีวิตตน หากยังผูกติดอยู่กับภายนอก นอกจากจะทำให้ภายในจิตใจมืดมนและเพิ่มความว้าวุ่นแล้ว ยังไม่มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอีกด้วย เจ็ด คุณสมบัติของกายเนื้อคือแก่นสารซึ่งมีความอัศจรรย์ คุณสมบัติของวิญญาณคือเทพซึ่งมีความอัศจรรย์ยิ่งกว่า สิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดคือการที่กายเนื้อและวิญญาณสามารถประสานกันเป็นหนึ่งเดียวและกลายเป็นคนที่มีจิตวิญญาณได้ หากมนุษย์ไร้จิตวิญญาณจะไม่มีความปรองดองที่รวมกายใจเป็นหนึ่ง แม้จะมีชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับต้นไม้ใบหญ้า แปด ต้องทำให้ตนมีจิตใจกว้างขวางพอ เพื่อรองรับคนที่มาทำร้ายเราและทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ หากมีความเข้าใจตนเองจะไม่มีชีวิตอยู่ในความเสียใจภายหลัง หากมีความเข้าใจโลกได้จะไม่ทำอะไรบุ่มบาม ผู้ที่มีความอ่อนโยนย่อมมีความสุขในที่สุด เก้า หากหลอดเลือดอุดตันจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บ ผู้ที่หลอดเลือดอ่อนเยาว์จะไม่แก่ชรา ที่น่าเสียดายคือหากไม่ถึงเวลาที่โรคภัยรุมล้อม คนส่วนมากจะไม่ดูแลรักษาหลอดเลือดเลย หากเราใส่ใจสุขภาพมากกว่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ขอให้ออกกำลังกายทุกวัน สิบ เมื่อเราสร้างคุณประโยชน์ให้มวลมหาชนทั่วหล้า เราจะเป็นผู้มีธรรมะคนช่วยมาก หากเรามีความโลภและแย่งชิงผลประโยชน์เพื่อตนเอง เราจะขาดธรรมะคนช่วยน้อย การรักผู้อื่นคือการรักตนเอง ช่วยเหลือผู้อื่นก็คือการช่วยเหลือตนเอง สิ่งที่เรามอบออกไปจะกลับคืนมาที่ตัวเรา นี่คือหลักการเจริญเติบโตที่ให้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นในขณะที่เราทำร้ายโลก แม่น้ำลำคลองและสรรพสิ่ง รวมทั้งประชาชนทั้งหลาย อันที่จริงก็กำลังทำร้ายตนเองด้วย ความคิดหนึ่งคือสวรรค์ อีกความคิดหนึ่งคือนรก ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการเลือกสรรของตน สิบเอ็ด ทุกครั้งที่สรรพสิ่งทั่วหล้ามีการเกิดใหม่ จะทำลายวัฏจักรเดิม ทำให้ในวัฏจักรใหญ่มีความบกพร่องปรากฏขึ้น บทบาทของความบกพร่องไม่มีวันหมดสิ้น เพราะระเบียบของจักรวาลมีความบกพร่องนี้อยู่ การเติมเต็มความบกพร่องบนเส้นทางฝึกปฏิบัติ คือความสมบูรณ์แบบที่อยู่ในระหว่างดำเนินการตลอด เป็นสภาวะของชีวิตใหม่และการสร้างสรรค์เสมอ ทั้งยังเป็นแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นใหม่ไม่มีวันหมดสิ้น สิบสอง สภาวะสูงสุดของการฝึกปฏิบัติคือการย้อนคืนสู่ความเรียบง่ายที่เป็นจริง หลังจากรุ่งโรจน์แล้วยังสามารถกลับสู่ความเรียบง่ายธรรมดาได้ เมื่อฝึกปฏิบัติและประสบความสำเร็จถึงสภาวะสูงสุดแล้ว จึงจะมีจิตใจกว้างขวางดั่งหุบเขา เมื่อเต็มเปี่ยมถึงที่สุดแล้วกลับจะว่างเปล่า แต่เห็นภายนอกเป็นเช่นนี้ อันที่จริงในสภาวะนี้แฝงไว้ด้วยบทบาทที่ยิ่งใหญ่ของมิเสื่อมสูญและมิจบสิ้น นี่คือความแตกต่างทางธาตุแท้ที่สุดระหว่างเต๋ากับความว่างเปล่าและบกพร่องทั่วไป สิบสาม คนมากมายอยากรักษาการเสพสุขและสิ่งของที่มีอยู่ไว้ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลง คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของตนแล้ว แต่ความคิดนี้จึงฝ่าฝืนข้อห้ามของความตระหนี่และสมบัติล้นฟ้า ผลย่อมเป็นภัยพิบัติที่ต้องสิ้นเปลืองมากและเสียหายยับเยิน ความเปี่ยมล้นที่แท้จริงเปรียบเสมือนน้ำตกที่ไหลเชี่ยวลงจากเขาสูง ทั้งไหลอยู่ในป่าเขาลำเนาไพร และรวมตัวกันเป็นหนองบึงได้ นี่คือบทบาทของความว่างเปล่า สิ่งมีชีวิตชีวาจะเคลื่อนไหวตลอดเวลา ดังนั้นจึงมีบทบาทมิจบสิ้น สิบสี่ เส้นทางโคจรของเต๋าธรรมชาติมีความคดงอ การเคลื่อนที่ของทุกสิ่งทุกอย่างในโลก แม้แต่กาลเทศะและแสง ล้วนแต่คดงอ ผู้ฝึกปฏิบัติที่ทำตามเต๋าจะเข้าใจหลักเหตุผลของยอมน้อมรับจึงรักษาความบริบูรณ์ โค้งงอยืดตรงได้อย่างชัดเจน ดังนั้นเขาจึงไม่เคยแย่งชิงชื่อเสียงผลประโยชน์และผลงานกับชาวโลก แม้ดูคล้ายเสียเปรียบ แต่อันที่จริงกลับรักษาความบริบูรณ์ไว้ได้ ชีวิตของเขากลับจะไม่มีอุปสรรคและเบ่งบานได้อย่างอิสระเสรี และเป็นเพราะไม่เห็นแก่ตัวนี่เองจึงประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้ สิบห้า ขอเพียงสรรพกิจสรรพสิ่งได้มีพลังชีวิต จึงจะแสดงความอัศจรรย์ให้เห็นได้ สรรพสิ่งในโลกมีรูปลักษณ์ร้อยแปดพันเก้าและมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกัน นั่นล้วนเป็นการรวมตัวกันตามเหตุปัจจัย แล้วเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ละคนล้วนมีภารกิจแห่งชีวิตตนที่เป็นหนึ่งไม่มีสอง มีเพียงการทำตนให้เป็นประโยชน์ในตำแหน่งของตนอย่างสงบเท่านั้น จึงจะสามารถแสดงบทบาทของตนได้ ด้วยเหตุนี้ความหลักแหลมมากที่แท้จริงคือใช้คนตามความสามารถ ประสบความสำเร็จตามสิ่งที่เลือก และได้ตามความต้องการ และมีเพียงความหลักแหลมมากเท่านั้นที่ไม่เห็นความสามารถและอวดผลงานของตน ดังนั้นจึงดูคล้ายโง่งมมาก แต่หลักแหลมมากคล้ายโง่งมสอดคล้องกับเต๋า มีเพียงสิ่งที่สอดคล้องกับเต๋าเท่านั้น ที่คงอยู่ได้ยาวนาน สิบหก ผู้ที่ชอบโต้เถียง ไม่ว่าจะเพื่อชื่อเสียงหรือผลประโยชน์ แต่การเอาชนะกันไปมาทำให้ความประพฤติและคุณธรรมที่ดีงามหายไป มีจิตใจคับแคบ นิสัยเปลี่ยนเป็นเลวลง มนุษยสัมพันธ์แย่ลง ผลสุดท้ายคือความสามารถในการโต้แย้งที่เป็นเลิศ กลับให้ร้ายต่อตัวเขาเอง มีคารมคมคายดุจซื่อๆ เพราะสุภาพชนเข้าใจสัจธรรมของชีวิตเป็นอย่างดี แม้พวกเขาจะไม่โต้เถียงกับผู้อื่น แต่ความประพฤติที่มีคุณธรรมของพวกเขา กลับเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้คนมากมาย สำหรับการพิสูจน์ความเป็นจริง พลังที่ทำได้จริงย่อมเหนือกว่าคารมคมคายทั้งปวง สิบเจ็ด คนเราหากยิ่งภาคภูมิใจในความสำเร็จ อาจยิ่งลืมตัวได้ง่าย ใจร้อนใจเร็ว ไม่มีความอดทนต่อทั้งผู้อื่นและตนเอง ถ้าเล็กน้อยก็พร่ำบ่นไปเรื่อย ถ้ารุนแรงอาจถึงขั้นขาดสติ ทันทีที่คนเราพบว่าตัวเองอยู่ในสภาวะหนาวเหน็บหรือร้อนแรงที่ไม่สมดุล ต้องเตือนสติตัวเองว่ารีบหันหลังกลับ นี่คือทักษะในการฝึกฝน สงบนิ่งเป็นวิถีที่ถูกต้องใช้ทั่วหล้า สิบแปด เมื่อฟ้าสดใส ดินสงบ พลังชีวิตที่สดใสจะเพิ่มขึ้น พลังชีวิตที่ขุ่นมัวจะลดลง หยินและหยางสับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน และหมุนเวียนอย่างไม่หยุดยั้ง เพียงพอที่จะสนองสภาพแวดล้อม และระบบนิเวศที่ปรองดองให้แก่สรรพสิ่ง หากกลับกันโลกจะสับสนวุ่นวาย ฟ้าถล่มดินทลาย สรรพสิ่งได้รับความเดือดร้อน มนุษย์ก็เช่นกัน หากพลังชีวิตที่ขุ่นมัวเพิ่มขึ้น ส่วนพลังชีวิตที่ใสสะอาดก็เพิ่มขึ้นไม่ได้ นานวันเข้าย่อมต้องกระทบต่อการไหลเวียนของเลือดลม ไปจนถึงอารมณ์ สุขภาพ พฤติกรรม และความสัมพันธ์ สิบเก้า เส้นทางชีวิตของคนทั่วไปคือการเดินไปสู่ความซับซ้อน ผลคือยิ่งเดินยิ่งคับแคบ ส่วนผู้มีเต๋าย่อมจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเดินกลับหลังหัน เดินบนเส้นทางกลับบ้านที่คนเจริญรอยตามดิน ดินเจริญรอยตามฟ้า ฟ้าเจริญรอยตามเต๋า เต๋าเจริญรอยตามธรรมชาติ สุดท้ายหวนคืนสู่ธรรมชาติ ธรรมชาตินั้นสงบนิ่งปรองดอง เมื่อสงบนิ่งทั่วหล้าจึงสามารถไปสู่วิถีที่ถูกต้อง ยี่สิบ ในยุคปัจจุบันนี้สังคมมีการแข่งขันสูง จังหวะชีวิตเร่งรีบ แรงกดดันจากความทะยานอยากถูกกระตุ้นให้สูง ทำให้จิตใจของเราว้าวุ่น ความคิดสับสน จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว และมีเรื่องกัดกลุ่มไม่สบายใจ เมื่อสืบสาวไปถึงมูลเหตุ อันที่จริงเป็นเพราะขาดความสงบนิ่ง เป็นพลังสงบนิ่งที่จิตผ่องใส ลดละกิเลส จึงจะเป็นวิถีที่ถูกต้องที่คนทั่วหล้าปฏิบัติภารกิจแล้ว ย้อนสู่แหล่งกำเนิดและภาวะเดิม ในสังคมที่ร้อนรน ผู้ที่จิตสงบนิ่งย่อมเหนือกว่า ยี่สิบเอ็ด ท่านเหลาจือกล่าวว่า ฟ้าเป็นหนึ่งจึงสดใส ดินเป็นหนึ่งจึงสงบ เต๋ามอบคุณธรรมที่สดใสให้ฟ้า และมอบคุณธรรมที่สงบนิ่งให้ดิน ดังนั้นหากคนเราสามารถปฏิบัติตามคุณธรรมของฟ้าดินได้ รักษาจิตที่ผ่องใสและสงบนิ่ง และใช้สิ่งนี้ไปดูแลสุขภาพ ดำเนินชีวิต และทำงาน ทั่วล่าจะสงบสุข สรรพสิ่งจะเจริญเติบโตและพัฒนาด้วยตนเอง การอำนวยพรจากอันผิงไท่ อันผิงไท่คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ของมูลนิธิเหลาจื่อเต้าเต๋อสากล คำว่าอันผิงไท่มาจากเนื้อหาในคัมภีร์เต้าเต๋อจริงบทที่ สามสิบห้า ที่ว่า เข้าใจและพลิกแพลงใช้เต่าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วล่าพึ่งพาไม่มีอันตรายจึงสงบสุข อันผิงไท่เป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์กว้างใหญ่ไพศาล และสมดุลที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เอง และเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของท่านเหล่าจือที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่ง ในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดาและชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์ อันเป็นสาธารณประโยชน์ในการศึกษาและประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริง และขอคารวะต่อสีปรองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านและประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริง มาแสดงความรู้สึกในจิตใจของชีวิตที่มีต่อครอบครัวและประเทศชาติ ขอขอบคุณสำหรับการแบ่งปันข้อคิดจากการศึกษาของท่านที่วิเศษไม่มีใครเหมือน ซึ่งเป็นเรื่องราวการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยรักและการสำนึกบุญคุณ รวมทั้งคุณงามความดีที่ท่านปฏิบัติด้วยจิตเมตตา ประสบการณ์ที่ท่านแบ่งปันในจดหมายหนึ่งเดือนหนึ่งฉบับ สามารถให้ความอบอุ่นแก่ชีวิตและสังคม ปลุกชีวิตให้ตื่น และยังสามารถสร้างสรรค์ชีวิตให้เจิดจรัส เป็นการมอบความรักแก่สังคมและประเทศชาติ รวมทั้งเป็นการอุทิศแด่สิ่งมีชีวิตทั้งปวงในโลกอีกด้วย การปฏิบัติที่ประสานการรับรู้กับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว ในแต่ละวันยังอาจมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ทุกๆห้าปีจะเห็นทางด้านระดับความคิด และสภาพทางจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปีแล้วค่อยมองดูอีกที ก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับคุณงามความดีของการแบ่งปันประสบการณ์ในครั้งนี้ ได้สร้างความประทับใจให้แก่ท่าน ฉัน สังคม และฟ้าดิน ขอให้แสงทองเหลืองอร่ามของเดือนแห่งการเกิดใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ จงแผ่สิริมงคลและอิสระเสรีอันยิ่งใหญ่แก่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิงอย่างต่อเนื่อง ได้เติบใหญ่เป็นวีรชนที่ติดดิน และแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ขออำนวยพรให้ท่านจงสมความปรารถนาทุกประการอีกครั้ง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่